สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราเจอเจ้านกเอี้ยงสาลิกาน้อยนะคะ อยู่บนคันนา เขาคงกำลังจะหาอาหารอยู่นะคะ พวกแมลงอะไรเงี้ยอยู่บนคันนา เจ้านกเอี้ยงสาลิกานี่ก็สามารถพบได้ทั่วไปในประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะในทุ่งนาหรือว่าพื้นที่เกษตรกรรม หรือแม้แต่ในเมืองด้วย เขาจะมีความสำคัญในระบบนิเวศนะคะ คือช่วยควบคุมแมลงแล้วก็ศัตรูพืชด้วย เขาสามารถเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวได้ดี ทำให้สามารถอยู่ใกล้ชิดกับคนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แล้วก็สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย
ไปแล้วค่ะ บินได้หรือยังเอ่ย บินไปเลย
สำหรับวันนี้ก็มีความสุขกันทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ